สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางของวันที่11เดือน2จาก2568เดือนกุมภาพันธ์จ้ามื้อนี้เป็นวันอังคารจ้ามื้อนี้มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าสำหรับผลฮานอยมื้อวันที่10จ้า เมื่อวาน สำหรับน้อยมัดรวมเลขเด่นจ้า0กับ5กันเด่น3จ้า สำหรับผล น้อยรอบเฉพาะกิจ631ล่าง94 31ชุดกันเฮามี3จ้ะแต่ว่าไปบ่ถึง31เนาะแอดจอยจับให้เลขสูงมาเลขต่ำเนาะจ้ะ31โอ้โหพลาดไป สำหรับน้อยรอบพิเศษจะ660 67สำหรับ60พิเศษจับคู่พลาดไปอีกค่ะพี่น้องจ้าเขาเด่น0วิ่งหลุด0จ้า สำหรับพิเศษบนเด้อจ้า6บน6ล่างกันเลยทีเดียวพิเศษ สำหรับน้อยรอบปกติจะ6 8 6ล่าง3 1แนวทางเมื่อนี้แม่ สำหรับ31ตัวเดิมของรอบเฉพาะกิจเนาะ จับคู่พลาดไปจะชุดกันของเฮา น่าเสียดายสำหรับน้อยรอบ VIP รอบสุดท้ายจะไปกันต่อพ้นจะ291ล่าง31เข้าไปอีกจ้ะสำหรับ31นี่คือมา3เด้งเฉพาะกิจปกติแล้วก็ VIP เนาะมื้อนี้31เดินดี6เดินดี โอ้โหแนวทางบ่มีหยังเลยเนาะจะออกมาแบบนี้กะ เบิดเท่านั้นละเนาะ สำหรับ ฮานอยของวันที่10เนาะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะสำหรับชุดการเด่น3กับบ่ได้31เนาะบ่ได้จับ31สำหรับ0ก็คือ06เนาะ จับบ่ได้เนาะจ้ะ หาเมื่อวานสำหรับสูตรแยกหน่วยของเฮานี่ถือว่าปังเนาะ มาเบิ่งผลงานกันสักนิดหนึ่งจ้ะสำหรับสูตรแยกหน่วยของเฮา สำหรับฮานอย3ฮานอยของเฮาจ้า เข้า2หน่วย หน่วยปกติแล้วก็หน่วย VIP จะ3131ค่ะพี่น้องจ้าสำหรับ3ฮานอยของเฮาให้3หน่วยมา2หน่วยเมื่อวานโอเคใช้ได้วันนี้ลุ้นกันต่อ ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามก็ว่ากันไปเนาะจ้ะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันค่ะ อันนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าขอฝากกำลังใจเล็กๆหน่อยๆเนาะจะฝากด้วยละกันเนาะ สำหรับฮานอยมัดรวมจากวันนี้เด่น3 8จ้ะ เมื่อวานคำนวณได้เลขเบิ่นกับเบิ่นบ่มาจักหน่อยเลยเนาะ โอ้โหออกซะขนาดนั้นก็คือจบข่าวเลยเนาะ35 35ก็สิมาเขียน31 31เมื่อวานออกไปตั้ง3เด้งแล้วเนาะ35จ้า ว่าตีสิมา31ตัวเดิม คู่เด่น38สำหรับเด่น8วิ่งรูด8จับคู่89สำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้ยังคำนวณได้เลขเบิ้ลอยู่เด้อจะเบิ้ลมื้อนี้คำนวณได้แบบตัวเดิมของเมื่อวาน88991166สำหรับ คำนวณเลขเบิ้ลมื้อนี้จ้ะหาเลขเบิ้ลมื้อนี้88996611ให้จอยขอ88จะเป็นเบิ้ลเลขเด่นพอดี88เนาะถ้ามักถ้าชอบ88ตามได้จะถ้าบ่มักเบิ้ลบ่ชอบเบิ้ล88ปล่อยผ่านเนาะจ้ะหรือว่าเบิ้ล99 1166ถ้ามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้เนาะ กันเด่น2 2 3 2 6 3ตัวบนจ้า เมื่อวาน3ตัวบนก็ผ่านไปเนาะ6 3 6ตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัวบนวันนี้ขอเน้นไปที่2 6 9 8 5 2ไฮไลท์ที่ตัวไฮไลท์เน้นก็เริ่มจางแล้วเด้อจ้ะ ยังบ่ทันได้เปลี่ยนใหม่25 24 25เบิ้ล88 81 80เด่น3รุ่น3เน้นไปที่36ตามด้วย37จ้า สำหรับฮานอยมาร่วมแอดจอยให้4น้อยจากเฉพาะกิจถึง VIP จะหรือว่าพี่น้อง FC มักฮานอยรอบใดฮานอยกาศาสตร์อันนี้ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ะเพราะว่ามัดรวมนี่คือต้องรวมถูกน้อยเลยเนาะที่เหลือก็คือขึ้นอยู่กับ FC แต่ละคนแต่ละท่านเนาะจะมักฮานอยรอบใดกับพิจารณากันเบิ่งเนาะจะเผื่อมีตัวมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันกะจังคอยตามเนาะจ้ะหรือว่าพี่น้อง FC ท่านใดบ่มักฮานอยมัดรวมก็คือมีแยกน้อยให้รับชมเนาะจ้ะสำหรับแยกน้อยของเฮาเมื่อวานกับปังเนาะ พิจารณากันเบิ่งเนาะจ้ะมักแบบใดก็ ลองเบิ่งได้เนาะจ้ะขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้ะสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้เนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า